สวัสดีครับ ญาติธรรมและศรัทธาวัดไทรพุทธรังสีทุกท่านครับ เช้าวันนี้ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2564 เช้าวันนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสิรินันท์และคณะเพื่อนๆกลุ่มพัทยา ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร แก่พระภิกษุสามเณร วัดไทรพุทธรังสี ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 และขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณหมอเอก บ้านเทวธรรม ที่มีจิตศรัทธา ได้นำอาหารมาร่วมถวายพระภิกษุสามเณร วัดไทรพุทธรังสี ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ